Changemaker Library.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึงตอนที่ 32 กันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะพาทุกคนเข้าสู่บทที่ 5 จากหนังสือเรื่อง สงครามคือพลังที่ทำให้เรามีความหมายของ Chris Hedges ซึ่งบทนี้มีชื่อว่า The Hijacking and Recovery of Memory พูดถึงเรื่องการช่วงชิงและการฟื้นคืนความทรงจำค่ะ
พอฟังชื่อบทแบบนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ความทรงจำมันถูกช่วงชิงไปได้ยังไง ความทรงจำไม่ใช่ของที่เราควบคุมได้หรือไง
แต่ในสงคราม ความทรงจำมันมักจะถูกแย่งชิงไปโดยผู้ชนะ พวกเขาจะเลือกให้เราเห็นเฉพาะสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็น แล้วก็ลบหรือซ่อนสิ่งที่เป็นด้านมืดไปจนหมด
ใช่เลย ตัวอย่างที่น่าสนใจคือเรื่องของ Hagob Asadourian นักเขียนเชื้อสายอาร์เมเนีย ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เมื่อ100กว่าปีที่แล้ว เขาใช้เวลาทั้งชีวิตต่อสู้เพื่อให้คนจดจำสิ่งที่เกิดขึ้น
เรื่องนี้เศร้ามาก เพราะในปี 1915 กองทัพตุรกีบังคับให้ชาวอาร์เมเนียกว่า 2 ล้านคน เดินทางไปกลางทะเลทรายซีเรีย เพื่อปล่อยให้พวกเขาตายจากความอดอยาก โรคภัยและความรุนแรง มีคนเสียชีวิตไปมากกว่าล้านคนเลยนะคะ
ฮากอบเสียแม่และพี่สาวไปถึง 4 คน เขารอดชีวิตมาพร้อมกับความรู้สึกผิดมหาศาล เพราะเขาจำภาพสุดท้ายที่ต้องช่วยฝังร่างแม่ของเขาได้ชัดเจนมาก
ตอนที่เขาเล่าให้ผู้เขียนฟัง เขาบอกว่าร่างแม่ของเขาถูกโยนลงไปในบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยศพ เขายังจำได้ว่าเห็นศีรษะแม่กระแทกขอบบ่อก่อนตกลงไปลึกจนหายไปเลย และที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ ในเวลานั้นเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ร้องไห้ ไม่เสียใจ เขาแค่ชาไปหมด
แต่ที่จริงความเจ็บปวดของฮากอบไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ มันตามมาหลอกหลอนเขาตลอดชีวิต เขาใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดเขียนหนังสือ เพื่อให้โลกไม่ลืมว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวอาร์เมเนีย
ที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้เรียกร้องให้ตุรกีคืนบ้าน คืนแผ่นดิน หรือแม้แต่เรียกร้องให้ชดเชยความเสียหาย แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ ให้ตุรกียอมรับความจริงที่เกิดขึ้น แค่นั้นเอง
นี่แหละคือความสำคัญของการรักษาความทรงจำ แม้เหตุการณ์จะผ่านไปนานแค่ไหน แต่การยอมรับและจดจำความจริง ก็ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่รอดชีวิต และคนรุ่นหลังทุกคน
ใช่ค่ะ มันสำคัญมาก เพราะถ้าความทรงจำถูกลบ หรือถูกบิดเบือนไป ความจริงก็จะสูญหายตามไปด้วย แล้วคนรุ่นต่อไปก็จะอยู่กับเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมาใหม่
ย้อนกลับมาดูสถานการณ์บ้านเราตอนนี้ก็ได้ แม้สงครามชายแดนกับกัมพูชาจะเพิ่งเริ่มไม่กี่วัน แต่เราก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่า สังคมเรากำลังเลือกจำหรือเลือกมองเฉพาะสิ่งที่อยากจะเชื่อ หรืออยากจะให้เป็นจริงเท่านั้น
ใช่ค่ะ ผู้คิดดูนะ ถ้าเหตุการณ์นี้จบลงแล้ว ความจริงบางอย่างถูกปิดซ่อนไปตั้งแต่วันนี้ อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า เราก็อาจจะมีคนที่ไม่เข้าใจเลยว่า อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้
อันตรายคือเราจะไม่เรียนรู้จากอดีต และประวัติศาสตร์จะวนกลับมาเกิดซ้ำอีก เพราะเรามัวแต่ปิดตาตัวเอง และเชื่อในความทรงจำที่ถูกบิดเบือน
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาพูดคุยเรื่องนี้ในวันนี้ค่ะ เพราะความทรงจำมันไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่มันคือสิ่งที่กำหนดอนาคตด้วย
ใช่แล้วครับ ต่อจากนี้ไปเราจะมาคุยกันว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อความทรงจำที่แท้จริง ถูกปกปิดไว้ในหลุมศพนิรนาม หรือถูกซ่อนด้วยเรื่องเล่าที่ไม่เป็นจริง เมื่อกี้เราพูดถึงความทรงจำที่ถูกช่วงชิงไป คราวนี้เรามาดูกันต่อว่า เวลาความจริงถูกปิดบัง มันจะฝากร่องรอยอะไรไว้บ้าง หนึ่งในสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือหลุมศพนิรนาม
ใช่ค่ะ หลุมศพพวกนี้คือร่องรอยของความเงียบและความกลัว อย่างในบอสเนียตอนสงครามช่วงปี 1990 มีคนจำนวนมากถูกสังหารแล้วถูกฝังรวมกันในป่า ผู้รอดชีวิตต้องเดินกลับไปชี้จุดว่า ครอบครัวฉันอยู่ตรงนี้ พี่ชายฉันอยู่ตรงนั้น เพื่อให้คนมาขุดและคืนศักดิ์ศรีให้กับผู้ตาย
แล้วมันไม่ใช่แค่บอสเนียนะครับ ในอิรักเองหลังสงครามอ่าว พอทหารอิรักถอยออกไป ชาวเคิร์ดก็พา Chris Hedges ผู้เขียนหนังสือไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง พวกเขาบอกว่า ใต้พื้นคอนกรีตตรงลานโรงเรียน มีร่างคนเป็นร้อยๆนอนอยู่ พวกเขาสาบานว่าจะทุบคอนกรีตและขุดขึ้นมาให้ได้
ภาพที่เล่าไว้คือมีแม่คนหนึ่งวิ่งมาพร้อมกับรูปถ่ายลูกชายวัย 13 พอเห็นโครงกระดูกที่ถูกขุดขึ้นมาเธอจำเสื้อผ้าลูกได้ทันที ถึงแม้จะเหลือแค่เศษผ้า เธอก็พูดว่านี่คือลูกชายฉัน แล้วก็กอดเสื้อนั้นไว้ น้ำเสียงในเรื่องมันทำให้เราเห็นเลยว่า ต่อให้ผ่านไปกี่ปีก็ไม่มีอะไรแทนความสงสารแบบนี้ได้
หลุมศพพวกนี้มันคือหลักฐานที่ไม่มีใครเถียงได้ เป็นเหมือนเสียงของผู้ตายที่กลับมาพูดว่า นี่คือความจริง และการขุดพวกเขากลับขึ้นมา ก็คือการดึงความทรงจำที่ถูกซ่อนให้กลับมาอีกครั้ง
แต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะฝ่ายที่ก่อสงครามมักจะพยายามซ่อนหลักฐาน ทั้งกลบหลุมศพด้วยดินหนาๆ ระเบิดทำลายพื้นที่ หรือแม้แต่ใช้วิธีทำลายร่างจนไม่เหลือร่องรอย เพื่อให้ไม่มีใครตามหาความจริงเจอ
สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามซ่อนยังไง เวลาผ่านไป มันจะมีคนกลุ่มเล็กๆ ที่ออกมาหาความจริงอยู่เสมอ บางทีเป็นนักประวัติศาสตร์ บางทีเป็นญาติผู้สูญเสีย แต่ทุกครั้งที่ความจริงถูกขุดขึ้นมา มันทำให้สังคมเริ่มพูดภาษาเดียวกันได้อีกครั้ง
ผู้คิดดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งสงครามชายแดนของเราเกิดมีเรื่องที่ถูกซ่อนไว้ตั้งแต่ตอนนี้ แล้วอีก 10 ปีมีคนไปเจอหลักฐาน ความทรงจำของเราที่มีต่อเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะถ้าเราไม่รู้ความจริงทั้งหมด ความทรงจำที่เรามีอยู่ตอนนี้ อาจเป็นแค่เรื่องเล่าที่คนบางกลุ่มอยากให้เราเชื่อ แล้วพอความจริงถูกเปิดเผยในภายหลัง มันจะสะเทือนสังคมอย่างแรงทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่ถูกซ่อนไว้ และเริ่มเยียวยากันใหม่ตั้งแต่ต้น
นี่แหละค่ะ ทำไมการยืนยันความจริงตั้งแต่ตอนนี้ถึงสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ผู้ที่จากไป แต่เพื่ออนาคตของเราด้วย เพราะการฟื้นความทรงจำให้ถูกต้อง คือการปกป้องสังคมจากการทำร้ายกันซ้ำอีกครั้ง
และนี่ก็คือจุดเชื่อมสำคัญไปสู่เรื่องต่อไป ว่าสงครามไม่ได้แค่ซ่อนความจริง แต่ยังสร้างเรื่องเล่าใหม่ขึ้นมาด้วย ผ่านภาษา ผ่านคำพูด จนทำให้เราเชื่อว่า ความรุนแรงนั้นชอบธรรม เมื่อกี้เราคุยกันว่า ความจริงถูกซ่อนยังไง คราวนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง คือเวลาสงครามสร้างเรื่องเล่าใหม่ เพื่อแทนที่ความจริง
เรื่องนี้น่ากลัวมาก เพราะบางทีเราไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกหล่อหลอมด้วยวาทกรรม อย่างในอาร์เจนตินาช่วงปี 1970 ถึง 1980 มีสิ่งที่เรียกว่าสงครามสกปรก ตอนนั้นรัฐบาลทหารลักพาตัวคนที่เขามองว่าเป็นภัย เช่น ผู้นำแรงงาน นักศึกษา หรือคนที่คิดต่างไปกว่าหมื่นคน แล้วส่วนใหญ่ก็ถูกสังหารหรือหายไปโดยไม่มีร่องรอย แต่รัฐบาลไม่ได้ใช้คำว่าคนเหล่านี้ถูกฆ่า แต่เขาใช้คำว่า desaparecido ซึ่งแปลว่าผู้สูญหาย ทำให้ฟังดูเหมือนคนพวกนี้แค่หายตัวไป ไม่ได้ถูกทำร้าย ทั้งที่ความจริงคือพวกเขาไม่เคยได้กลับมาเลย
หรือคำว่า ตรัสลาดา ที่หมายถึง ย้าย แต่ในบริบทนั้นคือย้ายไปฆ่า คำพวกนี้ทำให้สังคมอยู่กับความรุนแรงได้ง่ายขึ้น เพราะมันลดความเจ็บปวดของความจริงลง
ในสนามรบเองก็มีแบบนี้นะคะ อย่างทหารที่ถูกฆ่าก็ใช้คำว่าถูกวักซ์ซึ่งหมายถึงถูกเก็บ แทนที่จะพูดตรงๆว่าตาย หรือคนที่ถูกเผาก็เรียกว่าโทสต์หรือก็คือขนมปังย่าง ฟังดูเบากว่าความจริงที่โหดร้ายเยอะเลย
นี่แหละครับ คือการช่วงชิงความทรงจำในอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่การซ่อน แต่คือการเปลี่ยนภาษาที่ใช้เล่า เพื่อให้คนจำเรื่องราวในรูปแบบที่รัฐ หรือผู้มีอำนาจอยากให้จำ
แล้วเรามาดูบ้านเราตอนนี้สิคะ ภาษาที่ถูกใช้ในข่าวเกี่ยวกับสงครามชายแดน มีคำไหนบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันชอบธรรมหรือจำเป็น ทั้งที่เราอาจไม่รู้เรื่องจริงทั้งหมด
ใช่เลยครับ บางครั้งแค่การเลือกคำก็ทำให้คนทั้งสังคมเห็นภาพสงครามในมุมเดียว เช่นคำที่ทำให้เรารู้สึกว่าฝ่ายเราเป็นผู้ปกป้อง เป็นวีรบุรุษ แล้วอีกฝ่ายเป็นผู้ร้ายโดยอัตโนมัติ
เรื่องเล่าพวกนี้พอซ้ำบ่อยๆ จะกลายเป็นความทรงจำร่วมของสังคม ถึงแม้จะไม่ตรงกับความจริงก็ตาม และยิ่งมีสื่อหรือคนดังพูดซ้ำ มันก็ยิ่งฝังลึกลงไปในหัวคน
นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราต้องตั้งคำถามกับภาษาและเรื่องเล่าทุกครั้ง เพราะถ้าเราไม่ทำความทรงจำที่เหลือในอนาคต อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา
ใช่ค่ะ และนี่ก็พาเราไปสู่เรื่องสุดท้าย ว่าถ้าเราอยากให้สังคมฟื้นจากสงครามจริง ๆ เราต้องทำยังไงกับความทรงจำที่ถูกซ่อน ถูกบิดเบือน หรือถูกสร้างใหม่แบบนี้
มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้เราจะพูดถึงการฟื้นคืนความทรงจำว่ามันสำคัญยังไงต่อการเยียวยาสังคมหลังสงคราม
หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดมากคือคณะกรรมการค้นหาความจริงและการปรองดองของแอฟริกาใต้ หลังยุคการแบ่งแยกสีผิว พวกเขาเลือกที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด แม้ว่าคนทำผิดหลายคนจะไม่ถูกลงโทษ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ศักดิ์ศรีของผู้สูญเสีย และสังคมได้พูดภาษาความจริงร่วมกันอีกครั้ง
ใช่เลยครับ Chris Hedges พูดไว้ชัดว่า การยอมรับความจริงสำคัญกว่าการลงโทษเพียงอย่างเดียว เพราะมันคืนความทรงจำให้กับคนที่ถูกทำให้เงียบ และคืนตัวตนให้กับสังคม
มีประโยคของมิลานคุนเดราที่เราชอบมาก เขาบอกว่าการต่อสู้ของมนุษย์กับอำนาจ คือการต่อสู้ของความทรงจำกับการถูกทำให้ลืม ฟังแล้วรู้สึกว่าความทรงจำมันไม่ใช่แค่อดีต แต่เป็นการปกป้องตัวเราในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ ถ้าเราไม่กล้าพูดถึงความจริง ไม่กล้ารื้อฟื้นความทรงจำที่แท้จริง เราก็จะติดอยู่ในวงจรเดิมๆ และสร้างตำนานที่ไม่ตรงกับความจริงไปเรื่อยๆ จนสังคมหลงทาง
ลองนึกถึงบ้านเรา ถ้าเราปล่อยให้เรื่องราววันนี้ถูกบิดเบือน อีก 10 ปีข้างหน้า เราจะมีประวัติศาสตร์แบบไหน แล้วลูกหลานเราจะเรียนรู้อะไรจากมัน
นี่แหละครับ คือหน้าที่ของพวกเราทุกคน ไม่ใช่แค่สื่อหรือผู้มีอำนาจ แต่ประชาชนเองต้องช่วยกันรักษาความทรงจำให้ตรงกับความจริงที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อปกป้องสังคมในอนาคต
และนี่ก็เป็นสิ่งที่หนังสือบทนี้พยายามบอกกับเราค่ะ ว่าการเยียวยาจากสงครามไม่ได้เริ่มที่การลืม แต่มันเริ่มที่การจำ การยอมรับความจริง แม้ว่าจะเจ็บปวดตาม
หวังว่าวันนี้สิ่งที่เราคุยกันจะทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการรักษาความทรงจำไม่ใช่แค่ในระดับประเทศ แต่รวมถึงเรื่องราวเล็กๆ ในชีวิตเราด้วย เพราะทุกความจริงที่ถูกจำไว้อย่างซื่อตรง คือรากฐานของสังคมที่แข็งแรง
ดาวขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันตอนหน้ากับ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Changemaker Library.